มาปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะ หิมะตกหนักและสภาพอากาศเลวร้ายในกรุงโตเกียวและพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศญี่ปุ่นในวันนี้ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บราว เก้าสิบ คนค่ะ ขณะที่กองกำลังตุรกีจับกุมผู้ต้องสงสัยขู่วางระเบิดและพยายามจี้บังคับเครื่องบินโดยสารให้เดินทางไปยังรัสเซียติดตามจากรายงานข่าวต่างประเทศค่ะ
กองกำลังตุรกีนำเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินขึ้นประกบเครื่องบินโดยสารของสายการบินเพกาซัสที่ออกเดินทางมาจากเมืองคาคอฟของยูเครนแต่ถูกชายชาวยูเครนวัย สี่สิบห้า ปีขู่วางระเบิดและบังคับให้เดินทางไปยังเมืองโซชีของรัสเซียที่กำลังมีพิธีการเปิดแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวแต่นักบินตัดสินใจนำเครื่องมาลงจอดที่สนามบินในนครอิสตันบูล จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้จู่โจมเข้าจับกุมผู้ต้องสงสัยแต่จากการตรวจค้นไม่พบอาวุธและระเบิด ส่วนผู้โดยสารทุกคนปลอดภัย เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าไม่พบหลักฐานบ่งชี้ว่าผู้ต้องสงสัยคนดังกล่าวเกี่ยวข้องกับกลุ่มก่อการร้ายใดๆแต่จะเดินหน้าสอบสวนหาสาเหตุต่อไป สถานีโทรทัศน์ เอ็น เอช เค รายงานว่าต้องระงับเที่ยวบินกว่า หกร้อย เที่ยวขณะที่ศูนย์พยากรณ์อากาศออกประกาศเตือนสภาพอากาศที่เลวร้ายในกรุงโตเกียว สถานีอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นรายงานว่าหิมะตกหนักหนา สี่จุดแปด นิ้วในบ่ายวันเสาร์ที่กรุงโตเกียวและทำให้เกิดความกดอากาศต่ำแผ่ไปทางตะวันออก เอ็น เอช เค รายงานว่ามีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย แปดสิบเก้า คนจากอุบัติเหตุที่เกี่ยวข้องกับหิมะตกหนักทางภาคตะวันออกซึ่งในจำนวนนี้สาหัส สิบเจ็ด คน มีรายงานผู้โดยสารหญิงวัย แปดสิบแปด ปีและ เก้าสิบ ปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างทางไปศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในอิชิคาวะทางภาคกลางของญี่ปุ่นซึ่งตำรวจคาดว่ารถยนต์ลื่นไถลบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งและทำให้ชนประสานงากับรถอีกคัน พยากรณ์อากาศคาดว่าจะมีหิมะตกต่อเนื่องในบ่ายวันเสาร์และเช้าวันอาทิตย์ที่กรุงโตเกียวพร้อมออกประกาศเตือนว่าจะมีหิมะตกหนักในกรุงโตเกียวซึ่งนับเป็นประกาศเตือนครั้งแรกในกรุงโตเกียวในรอบ สิบสาม ปีขอให้ประชาชนอย่าออกนอกอาคารที่พักโดยไม่จำเป็น ปิดท้ายกันที่กองทัพสหรัฐได้ทดลองและพัฒนารถถังหุ่นยนต์ไร้มนุษย์บังคับในรัฐเท็กซัสเพื่อหวังนำอุปกรณ์ดังกล่าวมาใช้ที่กองทัพในอนาคตข้างหน้า โดยรายงานได้ระบุว่าภายใต้การทดลองนี้รถถังเหล่านี้มีการติดตั้งระบบ จี พี เอส เพื่อวางแผนและติดตามการเดินทางของกลุ่มรถถังด้วยกันรวมทั้งระบบเรดาร์เลเซอร์ที่สามารถตรวจจับหาสิ่งกีดขวางและผู้คนบนท้องถนน โดยรถถังคันนี้จะถูกวางโปรแกรมให้แล่นตามรถถังหัวขบวนขณะที่กองทัพหวังว่ารถถังหุ่นยนต์เหล่านี้จะถูกนำมาใช้ในเขตชุมชนเมืองได้ในอนาคตข้างหน้า การสาธิตครั้งนี้เป็นโครงการร่วมระหว่างหน่วยงานวิจัยรถถังเคลื่อนไหวอัตโนมัติของกองทัพสหรัฐศูนย์วิศวกรรมและการพัฒนาและบริษัทผลิตอาวุธล็อกฮีดมาร์ตินในรัฐแมริแลนด์ซึ่งทุกฝ่ายบอกว่าพอใจกับผลทดสอบที่ออกมาเพราะความสำเร็จครั้งนี้จะช่วยสนับสนุนงานของกองทัพโดยมีหุ่นยนต์เข้าช่วยเหลือในภารกิจสงครามรบของกองทัพ ทีมข่าว DNN รายงาน